โอ้ bro สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ เกม i show Speed error เกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวปั่นๆ ที่ผู้สร้างแม่งนึกจิตยังไงของมึงเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย นะครับโอ้ก็รอดาวน์โหลดก่อนนะอันนี้ไม่ใช่เครื่องผมนะฮะ ผมถ่ายโดยเครื่องยายผมนะครับผมแล้วก็เอามาใช้ที่เครื่องผม แม่งใช้เวลาโหลดตั้งยาวนาน พอดีคือแบบ ไปเจอเกมหนึ่งมานะ อีกเกมหนึ่งอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเว็บ มันไม่ใช่เว็บดิมันเป็นแอป อ๋อเนี่ยเกมหมายถึง แม่งคือเกมอะไรของแม่งวะ นะใครอ่านภาษารัสเซียหรืออะไรออกก็พูดได้แต่ Garten of Banban 0แม่งเอามาลงแล้วเหรอ อุ้ยน่าสนใจอ่ะ ก็ดีอยู่ ตอนสมัยก่อนประมาณหลายปีที่แล้วแหละ กูเคยลองโหลดมาเล่นแล้วแม่งเล่นไม่ได้ใช่เลยนะกดแล้วของกูนะ อันนี้ก็เกมอะไรเนี่ย น่าเหนื่อยใจ เกมไหนไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแม่งเลยแล้วกัน ออกมาแล้ว อ๋อ ไอ้เหี้ยโอเคโอ้โหโอ้โหลื่นลื่นลื่น เปิดประตู เป็นเกมแนวแบบคุณยายเกนนี่นะ กูไม่รู้ว่าเกมแนวอะไร แต่กูบอกเลยโคตรปั่น ลองไปโหลดเองนะ หรือว่ามันจะเป็นแบบ POV แล้วโอ้ยกูทะเลาะกับ IShowSpeed มาแล้วกูก็ โดน IShowSpeed จับตัวมา ขังไว้ในบ้าน อะไรประมาณนั้นหน่อยไหม เร็วๆดีน้อง โซนรถนี่คือแลมโบกินี่ อันนี้เป็นรูปถ่ายโรนัลโด อันนี้เป็นจุดเชื่ออะไรเนี่ย โอ้ fuck อะไรวะเนี่ย เกมเล่นโคตรยากเลย เปิดตู้เปิดตู้น้อง เปิดตู้ เปิดตู้น้อง เปิดตู้ ปิด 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 มันปิดบ่ได้อ๋อ อันนี้ก็มันจะล้อตอนที่ IShowSpeed บอก เอ้า เอ้า เรื่องของแม่ง พอดีตอนอัดคลิปเนี่ยผมลืม พูดไง ไม่ใช่ดิลืมเปิดไมค์พูดเราแม่งก็เลยต้องมาอัดทีหลังอ่ะโคตรลำบากเลย แต่มันก็จะเป็นรูป IShowSpeed แบบเกรียนๆอ่ะ แต่มึงเจอ W S W อะไรเนี่ย เอา ฮะ เชื่อเลยเนี่ย เจ็บไม่เกม
Welcome to Prison Escape Journey.
โอ้ยแม่ง เหมือนเราต้องระวัง IShowSpeed ด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เลขศูนย์ด้านบนน่ะคืออะไร เห็นแล้วแม่งเกมเล่นยากเลย เอาปั๊บปั๊บปั๊บเปิดห้องนู้นเอ้ย fuck you bro โอ้อะไรวะเนี่ย jump scare กากจัด อ๋ออันนี้ฉันเปิดไม่ได้ เปิดโอ้กูโดนประตูดันประตูแม่งหนักชิบหายเลยดันกูได้ โอ้โห IShowSpeed นี่แหละจังหวะที่กูรอมึงอย่ามาโลหรือกับเดอะมุนแน่จริงมึงยิงให้ดีเดอะมุนมึงอย่ามาโลหรือกับเดอะมุนแน่จริงมึงยิงให้ดีเดอะมุนมุดมุด fuck ไอโชว์แม่งจับกูไม่ได้จริงดิ ไม่เอาเฮ้ยเอ้า กูเกลียดมึงกูเกลียดมึง อ๋อ บอ
Oh my goodness, our luck, run!
โฆษณาปัญญาอ่อนอย่าง
Yes!
นี้อีกแล้วนะ
Alright guys, welcome back to Steal a Brainrot today.
แม่งทำเป็นเกมได้เหรอวะกูเพิ่งรู้เนี่ยน่ะ โอ้ย โอ้ยออกเกมนี้ออกจากไอโฆษณาบักนี่นะ โอ้ มาต่อ เหมือนเราจะเข้าใจตัวอย่างของเกมแล้วแม่งให้หากุญแจแล้วก็เปิดประตูแล้วกูก็ต้องออกบ้านไปเลย เอาเฮ้ย ทำไมกูอยู่ค้างแบบนี้เนี่ย ทำไมกูอยู่ค้างแบบนี้เนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย มาละ เดิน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  โอ้ my god เปิดประตู ห้องนี้นั่นไงกุญแจกุญแจกุญแจแล้ว คุย เชี่ยอะไรเนี่ย ขอจบคลิปตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย แม่งเกม มอด ขอจบตรงนี้ดีกว่า ไป